อรุณสวัสดิ์ค่ะนี่คือรายการชีวิตไม่สิ้นหวังนะคะในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์ชีวันวิสาสะค่ะท่านเขียนหนังสือแล้วก็วาดภาพนะคะประกอบหนังสือภาพเด็กหลายเล่มเล่มที่เราหยิบยกมามีชื่อว่านิ่งค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ นะคะ เมื่อวานนี้อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าเจ้าตัวนิ่งตัวนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวแล้วก็ภาพสวยๆการผจญภัยของเจ้าตัวนิ่งเนี่ยนะคะได้มีผลทำให้เด็ก
ครับ
ใน
ครับ
กิจกรรมนะคะหลายๆที่ได้มีความสงบนิ่งหรือรู้จักความนิ่ง
ครับ
อาจารย์ได้มีประสบการณ์ในการทำงานทางด้านธรรมะหรือทางด้านพระธรรมเนี่ยมากมายความสงบนิ่งในความรู้สึกของอาจารย์นี่คืออะไรคะ
สงบก็คือทำให้เราเนี่ย อ่า เริ่มต้นที่จะคิด อย่างมีสติ
อืม ค่ะ
นะฮะ เป็น เป็น เป็นพื้นฐานเบื้องต้นเลย
ปกติ ค่ะปกติคนเราจะคิดสเปะสปะมาก
นะฮะ อาใช่
<laughs> วนเวียนสเปะสปะ
เวลา เวลามีอะไรมากระทบปุ๊บ
ค่ะ
บางทีเราก็คิดตอบกลับไปทันที
เรียกคิดขยะ <laughs>
<chuckles> ใช่ แต่ถ้าเกิดเรานิ่งปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรา เรา เรากรองมันก่อน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ค่อย ๆ มีสติว่าจะคิดเรื่องนี้ จะคิดเรื่องนี้
อืม
จะคิดเรื่องนี้ไม่ใช่คิดทุกอย่าง
ค่ะ ผสมกันหมดค่ะนะคะเช่นเดียวกับเจ้าตัวนิ่งเนี่ยซึ่งผ่านการผจญภัยมากมายนะคะแล้วก็อาจารย์ใช้การผจญภัยที่เป็นเ,
ปนเปกัน อา ครับ
เรื่องราวของธรรมชาติ
ครับ
ฝนตกฟ้าร้องนะคะหรือว่าลูกเห็บตกก็มีนะคะใช่ไหมคะ
ครับ <laughs>
ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าเจ้าตัวนิ่งเนี่ยนะคะ ผจญภัยแล้วก็ได้เผชิญ
ครับ
เมื่อเผชิญแล้วก็ทำให้เกิดการสงบนิ่ง
ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรออกไป
ครับ
ในสังคมเรายุคนี้เนี่ยการสงบนิ่งหรือการ สงบเพื่อคิดอย่างมีสติเนี่ยจำเป็นและสำคัญมากใช่ไหมคะ
ครับ จำเป็นครับจำเป็น
ค่ะ
เพราะว่าไม่อย่างงั้นเนี่ย
นะคะ
เวลามันมีอะไรเข้ามากระทบเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่ เราไม่คิดเสียก่อนนะ เราโต้ตอบกลับไปโดยอัตโนมัติเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่ดีนัก
อืม
นะครับ เอาคิดง่าย ๆ ว่าเวลาเราขับรถอย่างงี้เนี่ยนะครับ ถ้ามันมีอะไรมากระทบ
ค่ะ
มีคนมาปาดหน้าปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ถ้าด้วยสัญชาตญาณ หรือด้วยความขุ่นมัว หรืออะไรก็ตามที่เรามีอยู่ในตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะโกรธ แต่ถ้าเรานิ่งคิด
อืม
เรายังไม่ต้องไปโกรธนะเราคิดเสียก่อน
ค่ะ
แค่หยุดคิดแค่นั้นแหละ บางทีเราปล่อยเขาไปเลย
ใช
เรื่องราวต่าง
่
ๆ ความวุ่นวายต่าง ๆ เหตุการณ์รุนแรงก็จะไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะ อันนี้คือนิ่งแค่นิดเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราไม่นิ่งโต้ตอบไปโดยอัตโนมัติ
ค่ะ อือฮึ
เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องแน่นอนนะคะ
<laughs> ครับ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่จำเป็นมากในการที่จะต้องพบกับความสงบนิ่งใช่ไหมคะ
ครับผมครับเพราะว่าเป็น
นะคะ
เป็นจุดเริ่มต้นของการมีสติ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะและความสงบนิ่งในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะ อันนี้อาจารย์สามารถทำให้เด็กเนี่ยซึ่งประมาณสามขวบกว่าๆเนี่ย
ครับ
สงบนิ่งได้เนี่ย การจะแนะนำให้ผู้ใหญ่ในชีวิตจริงๆสงบนิ่งเนี่ยควรจะทำยังไงคะ
อ่า คือถ้าเราคิดอยู่เฉยๆนะฮะ นั่งอยู่เฉยๆเนี่ย บางทีเรา เราอาจจะไม่นิ่งก็ได้
ค่ะ
แต่ว่าอย่างหนังสือหรือว่าอะไรก็ตามที่มันเป็น เป็นเป้าหมายของเราให้เราไปจดจ่ออยู่ข้างหน้า
อืม ค่ะ
นะครับ ตรงนั้นแหละสามารถทำให้เราเนี่ยนิ่งได้นะฮะ หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราจะอยู่กับตัวเองเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ใน ในทางศาสนาหรือในทางที่คนที่จะทำสมาธิก็ต้องมีจุดที่จะจดจ่ออย่างเช่น
ค่ะ
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกแบบนี้จดจ่ออยู่ที่ลมหายใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่สำหรับเด็กหรือสำหรับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเนี่ยถ้าเรามีหนังสือให้เขา
ค่ะ
ตาเขาสัมผัสอยู่กับภาพ
อืม
หูเขาจดจ่ออยู่กับการฟัง
อืม
อาการที่ดูและฟังตรงนั้นนั่นแหละคือเริ่มที่จะมีสมาธิแล้วก็จะค่อยๆคิดตามแล้วภาพในหนังสือเด็กเนี่ยไม่ใช่ภาพเคลื่อนไหวไม่เหมือนกับภาพในในในโทรทัศน์ที่
ค่ะ โทรทัศน์ วิดีโอ
วูบวาบวูบวาบ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นเราอาจจะเห็นเหมือนกับว่าเอ๊ะเด็กก็นิ่งนี่แต่ไม่ใช่อันนั้นเป็นการถูกสะกด
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
สะกดและก็เร้า
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้เนี่ยเหมือนกับเด็กมาจดจ่อแล้วก็คิดมันจะคนละอย่างกัน
ค่ะ คนละอย่างกันค่ะค่ะ
นะฮะแล้วผู้ใหญ่เองเนี่ยเมื่อเมื่อเห็นเด็กนะฮะนิ่งต่อหน้าหนังสือแล้วก็ได้เปล่งเสียงได้อ่านปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับมีสายสัมพันธ์
ค่ะ
เชื่อมโยงกันนะฮะผู้ใหญ่สะกดเด็กเด็กก็สะกดผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะโดยมีหนังสือเนี่ยเป็นสื่อกลาง
ค่ะ
ทำให้เด็กนิ่งผู้ใหญ่ก็นิ่งแล้วก็จะเริ่มคิด
อ๋อ ค่ะ อ่าก็เป็นเวลาเชื่อมโยงกันด้วยความสงบนิ่งและในความสงบนิ่งนั้นเราก็จะคิดกันอย่างมีสติแก้ไขปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นในบ้านในครอบครัวหรือในสังคมกันอย่างมีสตินะคะอาจารย์ได้เอ่อนอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วมีหนังสืออะไรอีกไหมคะที่พระธรรมคำสั่งสอนทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยโน้มน้าวให้อาจารย์นำไปใช้ในหนังสือเด็ก
ครับ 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 อ่าก็จะมีหนังสือบังเอิญอีกเรื่องหนึ่งไม่ได้หยิบมานะฮะเป็นเรื่องระฆังเบิกบาน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะที่เล่าเรื่องโดยท่านววชิระเมธี
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะท่านก็เล่านิทานธรรมะให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ไปตีความต้องไปตีความไปขยายเรื่องขยายถ้อยคำต่อนะฮะก็เป็นหนังสือนิทานธรรมะสำหรับเด็กแล้วก็หนังสือในชุดที่ท่านววชิระเมธีเขียนหลายๆเล่มด้วยกัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ธรรมะติดปีกธรรมะหลับสบายธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
คลายร้อน <chuckles> นั่นแหละฮะก็หนังสือในชุดนั้นแล้วก็หนังสือของท่าน
ค่ะ ค่ะ
อ่า พรหมคุณาภรณ์
ค่ะ
นะที่ผมได้มี มีโอกาสได้วาดภาพประกอบนะฮะชุดนั้นก็จะเป็นชุดที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มคิดได้
ค่ะ ค่ะ
นะ เริ่ม เริ่มคิดได้ว่า เออ จะต้องเอาเรื่องธรรมะเนี่ยมาสื่อสารกับเด็กนะครับ อันนี้
อืมค่ะ
อันนี้เป็นหนังสือที่ ที่เข้ามาในชีวิตผม
ค่ะ นั่นก็หมายความว่าการที่ได้รับใช้ครูบาอาจารย์เนี่ยนำมาซึ่ง
นะครับ ครับผม
ซึ่งสติปัญญาจริงๆนะคะที่จะได้ใช้ในเรื่องของเด็กด้วยนะคะ
ครับ ครับผม
อันไหนยากกว่ากันคะ การทำงานที่จะต้องถ่ายทอดความเข้าใจทางด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยสู่ผู้ใหญ่หรือสู่เด็กที่ยากง่ายกว่ากันคะ
เอ่อ ถ้าจะให้ผมตอบลงตรงตรงจากใจ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ ผมว่าพูดกับผู้ใหญ่ยาก
โอ้จริงเหรอคะ
<laughs> คิดไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ค่ะ คิดไม่ถึง
<laughs> เพราะผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะเข้าใจอะไรเยอะแยะมากมาย
ง่ายกว่าค่ะแต่ที่จริงยากกว่านะคะ
หายากกว่าฮะ เพราะว่าเด็กเนี่ย
อืม
เด็กเนี่ยจะไม่มีอคติ
ค่ะ
นะฮะ ข้อมูลอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาจะไม่เยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เขาพร้อมที่จะรับฟัง
ค่ะ
แล้วบางทีเขาจะมีแง่มุมอะไรต่างๆนะ มีความใสซื่อ มีจินตนาการแต่ผู้ใหญ่เนี่ย
อืม
เอ่อ เรียนรู้มาเยอะ
ค่ะ
ข้อมูลเยอะนะฮะ แล้วก็มุมมองเนี่ย บางครั้งมองในทางเดียว แล้วบางทีจินตนาการก็ถดถอยลงไปแล้ว
<chuckles> ปิดซะด้วย <laughs> ค่ะอาจารย์เมตตามากใช้คำว่าถดถอย
ต้องใช้คำว่าถดถอยลงไปแล้ว นะฮะ
บางคนตรงนี้จินตนาการตรงนี้ก็ปิด <laughs>
<chuckles> ดังนั้นในการสื่อสารกับผู้ใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เหนื่อยนะฮะ
ค่ะ เหนื่อยค่ะ
เหนื่อยเพราะว่าต้องต่อสู้กับความคิด
ค่ะ
นะฮะ กับอัตตาภายใน
<laughs> ค่ะ
นะฮะ แต่สื่อสารกับเด็กเนี่ยเราพูดกันด้วยภาษา ภาษาเด็ก
อืม
ภาษาจินตนาการ
ค่ะ
นะครับ แล้วพูดกันด้วยความสนุก พูดกันอย่างมีชีวิตชีวานะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสื่อสารได้เหมือนกับเข้าใจกันได้ง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้นะคะ ก็คือว่างานนี้เนี่ยนะคะ ในการที่นำศิลปะภาพวาดต่างๆเนี่ยนะคะ ถ่ายทอดธรรมะลงสู่หัวใจของเด็กและผู้ใหญ่
ครับ
งานนี้ให้อะไรกับอาจารย์บ้างคะ
ให้ ให้ความสุขในชีวิต
<chuckles> และให้ความสงบเย็นนะคะ
<chuckles> ให้ ครับผมก็เหมือนกับเป็น
ที่สำคัญ
เป็น เป็นเชื้อเพลิงเย็น เชื้อเพลิงเย็น
<chuckles> โอ้ เท่จังเลยค่ะค่ะ
<chuckles> ต้องใช้คำนี้ครับคือถ้าเราพูดว่าเชื้อเพลิงเนี่ยมันดูเหมือนร้อนนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะ แต่ว่าเป็นเชื้อเพลิงเย็นที่
ค่ะ
ทำให้ชีวิตเราขับเคลื่อนไป
อ๋อค่ะ
นะฮะด้วยความร่มเย็นด้วยความสงบสุขครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ และนี่คืออาจารย์ชีวันวิสาสะนะคะ ศิลปินท่านหนึ่งที่ใช้ธรรมะที่มีอยู่ในหัวใจเนี่ยนะคะ นำออกมาเพื่อแผ่เรานะคะ ในรูปแบบของหนังสือภาพ ทำให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้าใจธรรมะได้ง่ายขึ้นนะคะ
ครับ
อาจารย์คะ เชื้อเพลิงที่อาจารย์ว่าเป็นเชื้อเพลิงเย็น กำลังขับเคลื่อนสังคมด้วยนะคะในทางที่งอกงาม
ครับผม ครับ ดีครับ
ดีอย่างมากกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับ
นะคะ นี่คืออีกท่านหนึ่งนะคะที่รายการชีวิตไม่สิ้นหวังมีความรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็นำเสนอผลงานของท่าน ขอให้ทุกท่านนะคะ มีชีวิตที่มีเชื้อเพลิงเย็นในการขับเคลื่อนชีวิตเหมือนกับ บุคคลผู้รู้หลาย ๆ ท่านที่เรานำมาที่นี่นะคะสำหรับวันนี้รายการของเราต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ